สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเห็ดกันคุณผู้ชมนี่ วันนี้พี่เกมไปเก็บเห็ดมาครับผม ผมไม่ได้ไปด้วยหยุดมาสองวันแล้วคือเจ็บขามากเลยพี่เกมพาขึ้นที่สูงเลยวันแรกอะ
อืม
เจ็บขามากมา
อ่าลองเปิดดูว่าพี่ได้เยอะหรือเปล่าวันนี้
มาดูเห็ดกัน
ผมก็เสียดายคุณผู้ชม ลืมใส่เมมกล้องไปเลยไม่ได้ถ่ายคุณผู้ชมดูเลยผมเสียดายมาก
ไม่ได้ถ่ายเลย
อืม ดูว่าพี่ได้เห็ดไหมวันนี้มาดูสิในกระเป๋าเนี่ย
หน้าซีดหน้าเหลืองกันเลยนะเหงื่อออกเยอะ
ไม่ได้พักได้ผ่อนคุณผู้ชมผมสามวันแล้วเนี่ย
โอ้
ดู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 
โห สองถุงเลยเหรอ่
อา
อืม
ถุงเดียวจะพอใส่เลยครับเอาสองถุงสิครับ
ปลาโถ
เดี๋ยวให้นนท์ล้าง
เทใส่กระมังสิ
เออเทใส่กระมังให้คุณผู้ชมดูสิ
ปลาโถอันนี้พี่เกมไปเจอหม่องมันเหรอ
อ่าลองเจอหม่องเลยครับนี่
เจอหม่องมัน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูชัดๆมาดูว่าเห็ดบ้านเราที่เราโฆษณานักโฆษณาหนาว่ามันอร่อยมันหอมอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
ใช่ ซึ่งก็ผมว่าก็ไม่ได้อวยนะโอ้โห เม็ดใหญ่ด้วย
เม็ดใหญ่ด้วยวันนี้มันออกสามวันสี่วันแล้วไง
ใช่ใช่
เม็ดมันเริ่มใหญ่ละ
เยอะมากเลยอ่ะ
เทเลยเท อืม
อืมเห็ดอ่อน
อืม
โหพี่เกม
เห็นไหมเนี่ยมีแสงไหมเนี่ยแสงบดๆวันนี้เนาะดำด้วยเห็ด
<laughs> ตัวอะไร โอ้เยอะมาก
ไหน
นี่
เห็นปะ มันดำเนาะ
โอ้โห ไม่ต้องไปแบบไปหาซื้อเลยเนาะ
อืม
นี่ของอร่อยบ้านเรา
เห็นปะลองนนจับขึ้นมาดิ
นี่นี่
จับยกขึ้นมาไม่ไม่จับถาดยกขึ้นมา เออ วันนี้เย็นนี้นะครับ นนท์บอกว่าอยากกินเมนูเหมือนวันก่อนใช่เหรอ
ใช่ใช่อยากกินแกงกะทิ
แกงกะทิเห็ดถอบปลาไหล
ปลาไหล เยอะมากเลยนะ
นนท์ลองจิกเม็ดใหญ่อะเดี๋ยวเม็ดใหญ่ว่าอ่อนหรือเปล่าลองดูสิ นี่ แกะไหนอ่อนขาวจั่วเลยอ่ะ
อุ้ยสีสวย ใช่ โอ้โห
อยากกระหินเลยเนาะ
ใช่
<laughs> กว่าจะได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชมเดินขาลากเหมือนกัน
เดินจนแบบ ผมไม่ไหวอ่ะ
ไปไปล้างเอาน้ำใส่ เป็นเด็กเป็นเล็กคุณผู้ชมปวดโคงปวดขา เดินไม่ไหวสองวัน
กระดูกยังไม่แข็งไง
อือคนเฒ่าคนแก่เข้าไปกันเต็มดอยเขายังไม่เป็นไร พี่ไปสามวันติดแล้วเนี่ย แต่ก็แย่เหมือนกันถามว่าแย่ไม่แย่เหมือนกันนะเจ็บขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคุณผู้ชม
กระดูก แย่ แล้วก็มนุษย์เนาะ
อืม
เจ็บเป็นนะ
ก็ตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามันปวดเนื้อปวดตัวไงเราเดินเยอะ
มันปวดเนื้อปวดกล้ามเนื้อ
อืม
โอ้ย
ขาวยังขาวยัง
ใส่ละใส่ละอีกสักน้ำหนึ่งขาวนั่น
วันนี้แกง ใส่ปลาไหล โอ้โหอย่างกับวันนั้นอะอร่อยติดใจเลยแล้วก็ใส่กระชายขาวให้หอม
แล้วเห็ดวันนี้แบบว่า
แกงกะทิ
เห็ดแบบสดด้วย
สดด้วย
ใช่แล้ว
ได้มาใหม่ๆก็ล้างเลย แกงเลยไม่ค้างคืน จะได้พายคุณผู้ชมดูว่าเนื้อข้างในเป็นไงหอมป่ะ
แกงกัน หอมครับ
หอมมากเนาะ
ใช่
กินอย่างหอมคุณผู้ชม ผมถึงบอก ไงว่าเห็ดบ้านเรานี่หอมมาก
เนี่ยเห็ดบ้านเรานี่คือสุดละ
สุดยอดแล้ว นี่คุณผู้ชม เห็ดถอบครับเห็ดถอบหอมๆเลย เดี๋ยวให้นนท์ผ่าให้ดูข้างใน ว่าเป็นยังไง
ใช่
ว่าอ่อนทุกเม็ดหรือเปล่า
อ่า
อ่าจะขาวจั๊วหรือเปล่า นนท์ผ่าเลย เม็ดใหญ่ๆนั่น นี
อืม่
ก็ยังขาวอยู่
ใช่
นี่คุณผู้ชม
เนื้อมัน
นี่แต่ก็เริ่มแก่แล้วนะ
ใช่
เริ่มมีดำๆแล้วนะ
นี่นี่นี่
นี่
เนี่ยเอาของจริงนะอันเนี้ย
ขาวจั๊วเลยคุณผู้ชม
สีแบบว่าเป็นน้ำนมเลยอ่ะ
อือหือ ลองอีกสักลูก
นี่นะ
เม็ดเล็กๆนี่แก่เอ้ยอ่อนหมดอะไม่มีแก่เนี่ย
อืม ใช่ นี่นี่นี่
ถ้าเม็ดใหญ่มันยังมี
มีแก่ปนมั่ง
มีแก่ผลบ้าง
ใช่ อืมเห็นไหม
นี่ อ่อนหมดแล้วคุณผู้ชมช่วงเนี้ย
โอ้โห
อือหือ
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราแกงใส่ปลาไหลสุดยอดอะ ตอนเย็นเรามากินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวหาเวลาไปอีกเนาะพี่เกม
โอ้ยเดี๋ยวฝนตกไปอีก
โอเค